คาถาเรียกทรัพย์บูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เรียกได้ว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น เป็นที่ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนนั้นได้มีผู้คนไปกราบไหว้ขอพรกันล้นหลาม ปัจจุบันก็ยังเยอะเหมือนเดิม ยิ่งผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคแทบไม่พลาดที่จะไปที่นี่ ผู้คนจำนวนมากมักจะเคารพสักการะขอพรเรื่องโชคลาภการค้าการขายการงานและการเงิน คลิปนี้เลยขอนำเสนอคาถาบูชาไอ้ไข่มาลงให้นะครับ เพื่อจะได้บูชาอย่างถูกต้องและเห็นผลแบบปังๆเริ่มจาก สวดบทบูชาพระรัตนตรัย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ต่อจากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นก็ให้อธิษฐานเรียกชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ตามด้วยคาถาสวดบูชาไอ้ไข่ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะ ลาภา ภวันตุเม แม้ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจ คอยปกป้องดูแลช่วยเหลือแล้ว แต่ก็อย่าลืมว่าการบูชาที่ดีที่สุดคือ การปฏิบัติบูชา พูดดี คิดดี ทำดี หมั่นทำบุญ บริจาคทาน รักษาศีล ขยันหมั่นเพียร และซื่อสัตย์สุจริต พรเหล่านั้นถึงจะเห็นผลชัดเจน